ดอกกุหลาบแทนความรู้สึก ลึกๆที่เธอไม่รู้ อยากให้เธอได้ลองนึกดู ฉันให้เธอเพราะอะไร
ที่คนโบราณบอกว่าเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่เนี่ยท่านตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเส้นทางเนี้ยต้องเดินด้วยกลีบกุหลาบตอนแรกหลวงพี่ก็ไม่เข้าใจทำไมต้องกลีบกุหลาบทำไมหลวงพ่อไม่เอากลีบดอกบัวนะทำไมไม่เอากลีบดอกมะลิ อ๋อเพราะเนี่ยหลวงพ่อท่านให้หลักวิชาสำคัญก็คือในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายเนี่ยต้องนิ่งๆนุ่มๆเบาๆแล้วก็สบายๆแล้วกลีบกุหลาบที่เราย่างเท้าเข้าไปนะย่างเท้าเข้าไปย่างเท้าเข้าไปมันนุ่ม มันมีความรู้สึกว่ามันทำใจของเราให้กลับมาสู่ศูนย์กลางกายได้ง่ายแล้วญาติโยมทุกคนเนี่ยเขาต่างเตรียมดอกกุหลาบเนี่ยหลวงพี่จำได้ว่าหลวงพี่ฟังหลวงพ่อเนี่ย เราก็คิดในใจเอ๊ะหลวงพ่อบอกแค่คืนเดียวจะทันไหมโอ้โหปรากฏดอกกุหลาบมาจากไหนไม่รู้ เป็นจำนวนหลายๆกลีบเลยที่หลวงพ่อบอกกลีบละเอ็มเนี่ยโหเราก็ดูนะดูโอ้โหสมบัตินี่เขาบอกว่าถ้าเกิดสมบัติตกทั่วท้องฟ้าเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยเกิดขึ้นได้จริงๆเป็นอัศจรรย์แน่นอนปลื้มมากๆเลย
หลวงพี่ก็ไม่คิดว่าชาตินี้จะได้เดินบทด้วยทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบตามที่สุภาษิตโบราณเขากล่าวไว้ หลวงพี่ก็ไม่เคยคาดฝันจนได้มาบวชรุ่นนวกะ54ได้เข้าอบรมที่ระเบียง3ทำให้หลวงพี่ มีความปลื้มปิติในบุญนี้มาก
แค่ซ้อมก็ยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มีการโรยดอกกุหลาบ ตลอดระยะเวลาในการเดินทาง ตอนเป็นฆราวาสก็ยังไม่ได้สัมผัสกับบรรยากาศอย่างนี้ มาบวชเป็นพระเป็นครั้งแรก ที่ทำให้ปลื้มตลอดระยะเวลาในการเดินทางทุกย่างก้าว
คำว่าสาธุทุกๆคำของโยมเนี่ยมันแปลว่าชอบแล้วดีแล้วประเสริฐแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำเป็นกำลังใจแล้วมันดีกว่าดีที่สุดแล้วและที่สำคัญก็คือว่าช่วงที่ตรึก ก็อยากให้โยมเขาได้บุญทุกคน พระอาจารย์เขาก็ย้ำบอกว่าเนี่ยอยากให้โยมเนี่ยได้บุญทุกๆคนเราเนี่ยไม่ใช่เป็นเหมือนกับน้ำบุญแต่เราเป็นเนื้อนาบุญ ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยก็คือนึกถึงโยมเลยบอกให้โยมทุกคนได้บุญแล้วก็ให้โยมพ่อโยมแม่ของเราเนี่ยได้บุญอย่างเต็มที่ด้วย
สงบเสงี่ยมสง่างามน่าเลื่อมใสน่านับถือมาก เห็นแล้ว ขนลุกสู้สู้ซ่าแหม ไม่เคยเห็นพระเป็นพันๆรูปเดินธุดงค์แบบนี้มาก่อน รู้สึกแหมมันอยากบวช อยากบวช
กลับเป็นการฟื้นฟูพระศาสนาที่กลับมา เพราะว่า อย่างที่เราเกิดมาเนี่ยอย่างพี่อายุ50กว่าแล้วนี่ใช่ไหมคะพี่ก็ยังไม่เคยเห็นพิธีกรรมแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งมันลบหายไปจากพุทธศาสนามานานแล้ว ถ้าไม่มีหลวงพ่อนะคะพวกลูกๆก็ไม่มีโอกาสที่จะรับบุญใหญ่อันนี้ด้วยค่ะต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่ออย่างมากเลยค่ะ
ก็บรรยากาศคือมีความรู้สึกว่าหลวงพี่เองท่านปิติทุกๆรูปอะค่ะท่านเดินไปก็ยิ้มไปเราเห็นท่านเราก็น้ำตาไหลนะคะรู้สึกว่าแบบคือท่านไม่ใช่พระธรรมดาเหมือนท่านตั้งใจจะให้เราได้บุญตรงนี้เยอะๆเลยอะท่านก็เหมือนกับสงบเสงี่ยมสง่างามแล้วท่านก็มีรอยยิ้มอยู่ในใบหน้าแทบจะทุกรูปเลยแล้วบางรูปท่านก็ให้พรด้วยอะค่ะเรายิ่งรู้สึกดีมากๆเลยอะไรเงี้ยรู้สึกประทับใจมากแล้วก็อธิษฐานตลอดว่าหลวงพี่เป็นเนื้อนาบุญให้เรานะเป็นตัวแทนให้หลวงพ่อเป็นตัวแทนให้เราด้วยเพราะเราคงไม่มีโอกาสไปทำหน้าที่เหมือนที่หลวงพี่กำลังจะทำแล้วก็แบบโมทนาบุญกับท่านตลอดนะคะก็ดีใจดีใจมากๆ
หลวงพี่คิดว่าพระเพื่อนทุกรูปเนี่ยคงจะมั่นใจมากขึ้นว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่เพื่อสืบทอดอายุพระศาสนา มั่นใจมากขึ้นว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยตัวเองไม่อดแน่ๆพอเห็นญาติโยมในวันนี้แล้วรู้ว่าศรัทธาของญาติโยมเนี่ยมีมากจริงๆและบอกญาติโยมไว้เลยว่า ความตั้งใจของพระในการที่จะบวชเป็นพระแท้เนี่ยก็มีมากไม่แพ้โยมเหมือนกัน
หลวงพี่ก็จะตั้งใจฝึกฝน ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะและเป็นพระแท้ และที่สำคัญเลยหลวงพี่จะสร้างบรรยากาศให้มีแต่รอยยิ้มและปิยวาจา โดยการที่ทำให้ทุกๆคนเลยนะครับ ยกชั้นและก็เดินธุดงค์ไปกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปกับธุดงค์ธรรมชัยก็ขอฝากญาติโยมทุกๆท่านนะครับ ให้มาร่วมกันสนับสนุน โดยอย่างน้อยก็มายืน หรือว่าส่งยิ้มและก็มาโรยกลีบกุหลาบให้พระท่านเดินเป็นกำลังใจและส่งยิ้มให้ท่านก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
เหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพา ม